พื้นบ้านที่แม้นคนไทยจะคุ้นเคยในการใช้ประโยชน์โดยเฉพาะใช้ใบหมอนเลี้ยงไหมแต่ในอดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่เพิ่งพาต้นหมอนที่ขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นเวลานับเนื่องมาเกือบ40ปีที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงงานฟื้นฟูการทอผ้าไหม เป็นอาชีพเสริมรายได้ของรัษฎรในทุกภาคของประเทศได้ทรงเอาพระราชริทัยใส่ส่งเสริมการปลูกหม่อนเพื่อให้มีวัตถุดิบในการเลี้ยงไหมอย่างเพียงพอและมีคุณภาพต้นหม่อนจึงได้รับการฟื้นฟูให้ปลูกเป็นพืชสร้างรายได้โดยพืชที่ปลูกหม่อนส่วนใหญ่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือปลูกมากที่สุดในสาจังหวัด ซึ่งเป็นถิ่นทอผ้าไหมที่มีชื่อเสียงคือขอนแก่นบุรีรัมย์และสุรินทร์ปัจจุบันกรม,มหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเกิดขึ้นจากพระราชดำริได้ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนายอย่างครบวงจรตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมจนถึงการเผยแพร่สร้างตลาดผลิตภัณฑ์ผ้าไหมของประเทศ นอกจากนั้นทรงสนับสนุนให้ปลูกหม่อนในสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงและโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริเพื่อพัฒนาการใช้ประโยชน์จากส่วนอื่นของหม่อนเช่นการนำใบมาทำชารากมาสกัดเป็นส่วนผสมยารักษาโรคและผลมาแปลรูปเป็นน้ำผลไม้สร้างมูลค่าเพิ่มต้นหม่อน จึงกลายมาเป็นพ่อกระสับจากผื้นแผ่นดินเลี้ยงชีวิตชาวไทยมากมายยิ่งกว่านั้นมีพระราชดำริให้พัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งสะสมอาหารตามธรรมชาติทั้งนี้ด้วยพระราชฤทัยห่วงใยปัญหาการเพิ่มขึ้นของประชากรโลกซึ่งส่งผลถึงการที่โลกจะขาดแคลนอาหารในอนาคตโปรดให้ดำเนินการในลักษณะธนาคารอาหารชุมชน โดยปลูกพืชพันธุ์ประจำถิ่นสมุนไพรและเลี้ยงสัตว์ด้วยวิธีธรรมชาติปลอดสารพิษดังเช่นธนาคารอาหารชุมชนบ้านนาป่าแปกจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นต้นนักโครงการพิเศษสวนเกษตรเมืองายในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระปรมราชินีนาถพื้นแผ่นดินได้รับการจัดแบ่งอย่างเหมาะสม เป็นส่วนปลูพืชไร่สวนไม้ผลแปลงไม้ดอกไม้ประดับและโรงเรือนพ่อเห็ดโดยเป้าหมายหลักเพื่อเป็นฟาร์มตัวอย่างให้รัษดรเข้ามารับจ้างช่วยทำงานพร้อมไปกับการเรียนรู้การทำเกษตรกรรมปลอดสารพิษที่ยั่งยืนตลอดจนเป็นสถานีทดลองวิจัย เผยแพร่ความรู้เกษตรแผนใหม่เช่นการศึกษาวิจัยเห็ดหลินจือนับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ซึ่งสะท้อนถึงพระราชดำริในการบำรงุงผืนแผ่นดินให้เป็นแหล่งอาหารและแหล่งรายได้เลี้ยงชีวิตพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการส่งเสริมการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารชนิดต่างๆ ประสานกับแรงกายแรงใจของราษฎรจะเป็นพลังพลิกฟื้นผืนแผ่นดินให้เกิดประโยชน์เลี้ยงลูกหลานไทยสืบไป